งาน ส่งเสริมการขายออนไลน์เป็นงานส่งเสริมการขายออนไลน์ ออนไลน์เกี่ยวกับ
เป็นคนจากชุมชน
สินค้าแบบจากชุมชนจาก
เขา
ท้องถิ่นจากพื้นที่จากอย่างสีนา
ค่ะ
กี้งอนไปง้อกี้ คือบางทีอ่ะ คือเราไม่รู้ว่าใครงอนไหนแต่ว่าบางทีมันต้องดูที่เหตุและผลก่อนว่าได้มีอย่างตัวใครบ่ได้ตกใจบ่ได้มีปัญหากับผู้ใดเลย
เขาไม่ได้ไปเฮ็ดอีหยังผิดเนาะ
คอยว่าได้แม่รู้จอยแล้วมากคอยก็บ่ได้รู้ตกใจว่าคอยรู้แก่ใจว่า เอ๊ะอะไรเป็นอะไรกันสินะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ทำงานเป็นคนที่ ตรง เป็นคนที่ตรงเรื่องการทำงานตรงเรื่องการรับ
ค่ะ
งาน
ค่ะ
ตรงเรื่องการรับทุกอย่าง
เขาบอกว่าวันนี้หน้าผ่องจังมาสั่นแม่แซม
ใครผ่องอีกลัวเหรอ
เขาบอกว่าวันนี้บอลหน้าผ่อง
คนมีราศีไหมสิเราเชื่อมั่นในบอส จะอีหยังพี่น้องควายปานนี้แล้วควายสิไปหาเฮ็ดแต่แนวบดีตุยเจ้าก็บอกไปหลาย ควายปานนี้แล้วเจ้าควายไปหาเฮ็ดอัน ต้มตุนคนตีโอ้ยมันไม่ใช่ ต้มไม่ได้ถ้าบ่ต้มผมก็ได้อยู่
กันต้มตุนคนละรวยสิแลนงานมือละ3-4งานเองละพี่น้อง
โอ้ย
เขากับเฮ็ดงานแบบว่าแบบ
ถ้าต้มตุนนั่น บ่ได้ไปเรียนงานนั่น
เห็นไม่เมื่อยดอกจริง
นั่นไงดอกเขาก็สินั่งต้มตุนคนนี่ล่ะนั่นบ่สั่น ถ้าใครสิต้มตุนคนเขาไปเรียนรับคอนเสิร์ตนั่นไงดอก รอ FC เข้ามาก่อน เป็นกำลังใจให้นะคะ อันนี้ไม่ใช่อุปสรรคนะอันนี้เป็นการเข้าใจผิด เพื่อนบอกว่าเป็นกำลังใจให้ผ่านอุปสรรคได้อันนี้ไม่ใช่อุปสรรคอันนี้เป็นการเข้าใจผิด
เข้าใจผิด
โดยที่ เข้าใจผิดไปเลย ผมที่หล่อมากค่ะ พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปีเดอร์ราคา129 บาท
บนรถไฟเหรอ
อุ๊ย พูดได้ไหมนี่อิตาเลียพูดได้ไหมนี่ปอบอินเดีย
พูดได้
ปอบอินเดียพี่น้องป๊าด เชื่อมั่นในตัวบอสใช่เราบริหารคนขนาดนี้เด็กๆโอ้ยมัน แท็กกี้มาด่วนเลย กี้มายัง
พี่โบ๊ทว่าจะพาแดนเซอร์กินข้าวอยู่หน้าหมู่บ้านมาสั่งให้เขากินเลยเนาะ
กินด่วนให้เขากินก่อน
จ้า
ไม่แท็กกี้มาดูด้วยแท็กกี้เพื่อนรักมาดูด้วย
ยังไงค่อยแจ้งมาเลย
กี้มีอะไรก็ตัวสาย กี้มีอะไรก็สายตรงหน่อยไม่ใช่ไปเป็นอย่างนั้นกี้ตอนกูบอกอะไรมาตอนเรามีศึกเราช่วยกันรบตอนเราสงบ
พอสงบปุ๊บก็ซื้อกันเองเลย
รบกันเองไปเลยจ้า อันนี้คอนเซ็ปต์ของเรา วันนี้เป็นผู้บ่าวญี่ปุ่นไหมนี่แม่ชอบการแต่งตัวนี้จังอยากแต่งตัวขึ้นคอนเสิร์ตทำไงดี
เกาหลีชอบใจ
ก็เป็น feel นักเรียนเกาหลีไงนักเรียนเกาหลีนักเรียนญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยเขาแต่งแบบนี้แหละ
วันนี้เป็นบอยแบนด์เกาหลีบอยแบนด์
ฮะเตรียมน้ำมากินเร็ว
เขาบอกว่า FC เป็นห่วงที่พูดว่าเขาเป็นห่วงอะไรอย่างนี้แหละแบบ
นั่นล่ะเป็นห่วงอะไรเขาได้
เชื่อมั่นในตัวบอสเสมอแต่ว่าก็เป็นห่วงนะคะอะไรอย่างเงี้ย
แมน คอยได้มาอธิบาย ทุกเรื่องสามารถชี้แจงได้
ค่ะ
อุ้ยบอสบิ๊กหากระแสหรือเปล่าก็ต้องหากระแสมันมาตลอดเวลา คอยสิหาให้งานกระแสสิเขาว่าหา คันหากะ โนไทยอินนะคะวันนี้ ป้ามันเนี่ยไม่ได้ยินเขาได้สั่งข้าวยัง
สั่งแล้ว
อะไรอ่ะ
พริกเกลือหมูกรอบคั่วพริกเกลือ ยังใหม่
กินแล้วมันจะเป็นอะไรนั่นน่ะ
เป็นไร
เจ็บลิ้นมา
เอากินสั่งมาเลย
กินได้
เขาบอกว่าแถลงสักทีเขาบอกงี้
พร้อมไปล่ะ
พร้อมแล้ว
แบกเก่ายังหนีงง
เว็บเก่าก็หลังบ้านแล้วนี่ไปแล้ว
เอาขวดน้ำออกแล้วนะปีจะพูดอ่ะ อันนี้เอาอย่างดีทั้งหลังหมดเธออยู่
โอเคยัง
หน้าอาจจะตึงนิดหน่อยนะคะหนาบริบูดด้วยพี่น้องจะบ้าน ซิลิโคนตึงหนาอยู่ หนายังไม่เข้าที่ค่ะพี่น้อง ซิลิโคนยังไม่เข้าที่นะคะขออภัยด้วยนะคะ FC
อ้าว อะไรนี
ไม่ใช่ว่าเชิดเลยนะมันหันไม่ได้เอิญว่าหันนะมันเชิดเด็มันตึง
่ คือแบบนี้
เล่าก่อนอ่ะ
ขอพูดถึงเรื่องราวโอเค มาแล้วเหรอโอเค พูดถึงเรื่องราวของการทำงานคือผมเป็นพรีเซนเตอร์นี่ ผมรับงานเนี่ยหนึ่งสมมติ อาทิเช่นเนาะผมเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ดังระดับประเทศ ดังก็ระดับดาราผมก็รับมาแล้วไม่บอกพี่น้องแต่ว่าก่อนที่จะรับงานนี่หนึ่งขั้นตอนการรับงาน
ค่ะ
ติดต่องานมาสมมติกริ๊งรับงานมาเนาะถ้าโทรศัพท์มากริ๊ง อันสนใจอยากให้ ลองใช้สินค้าตัวนี้หน่อยค่ะถ้าใช้ดีจะให้เป็นพรีเซนเตอร์นะคะเพิ่งก็ไม่เอาใส่ก่อน
แม่
เขาก็ใส่มุ้ยแผลบริสูพันแผลบริสู
แม่
เหมือนสินค้าทุกอย่างเขาจะใส่หมดเลยโกกิมึงใช้ก่อนอย่างสินะ
ใช่
สมมติสินค้าตัวนี้เนี่ย วันนี้เอามาให้ทดสอบ เพื่อนว่าไม่ใส่ก่อนขันใส่ดีเพื่อนเป็นพรีเซนเตอร์เด้อ ใส่ดีวันนี้ ข่อยก็เลยว่าเอาที่หลังมาอาทิตย์นึงแล้วเดือนนึงแล้วโอเคเป็นได้เพราะว่าใส่ดีเจ้าจ้างข่อยเป็นพรีเซนเตอร์เพราะข่อยใส่อีหลี
แม่
ปุ๊บ คนติดต่องานนี่เป็นเอเจนซี่เขาจะเอเจนซี่นี่หมายความว่าเขาจะเป็นคนที่หางานให้กับพวกอีเหล่าอินฟูทั่วประเทศ
ค่ะ
คนพ่อค้าคนกลาง เขาเจียนพ่อค้าคนกลางเอเจนซี่เนี่ยอันนี้เอเจนซี่คือ กินหัวคิวเขาจะกินหัวคิวแล้วเขาจะไปหาแบรนด์ต่างๆมาแล้วก็จะมา
มาเสิร์ฟเรา
เอาเสิร์ฟเราอันคอยจะจ้างเจ้าพรีเซนเตอร์เด้อ
ใช่
คอยจ้างพรีเซนเตอร์เด้อแต่ว่าคอยเป็นเอเจนซี่เด้อคอยจะหักเท่านี้เท่านี้เท่านี้นี่อ๋อโอเคแต่ว่าผมขอตรวจสอบก่อนต่อให้เจ้าเอเจนซี่แค่ไหนผมตรวจสอบก่อนหนึ่งสินค้าปลอดภัย
ค่ะ
สองสินค้ามีคุณภาพ
ค่ะ
สามสินค้ามีอะไรมีความน่าเชื่อถือ
ค่ะ
สี่ใส่ดีหลีจบ
ค่ะ
แค่นี้จบ แค่นี้จบการที่คุณจะ รีวิวสินค้าหนึ่งต้องใช้ดีจริงๆสองตีลังกาใช้ก็ต้องใช้ดีสามปลอดภัยมีอย.มีทุกอย่างหมด อันนี้คือเรื่องจริง อันนี้คือเป็นอย่างนี้เป็นข้อมูลของการรับงาน ไม่ใช่ว่ารับเบิ้งหนังเบิ้งข่อยเนี่ยเห็นเป็นคนระแวงข่อยย่าน ผมยิ่งกลัว ถามพวกนี้ดูสิขนาดนั่งรถฉันรับเข็มขัดตั้งแต่ขึ้นรถไปฉันยานที่สุดในการใช้ชีวิตยานในการผิดพลาด รับงานมา ขอก็รับ อันนี้ดีดีดีก็รับแต่แบรนด์ที่ไม่รับก็มี
ปฏิเสธไปหลายแบรนด์อยู่
เพราะว่าอะไรมันใส่บดี
ใช่
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
มันใช้ไม่ดี
คือ
สินค้ามันใช้ไม่ดีพี่ก็บอกว่าบ่ดีพี่ผมระงับก่อนเนาะมันใช้ไม่ดีเนาะสินะถ้าสินค้าใช้ดี ยังไงก็รับหนึ่งเขาจ้างสองเราก็ได้งาน โอเคเข้าเรื่องประเด็นวันนี้เหมือนงานวันเนี้ยเป็นประเด็นสบู่
จริงๆวันนี้เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ผมไป ยังบ่เห็นอย่างเลย
แต่ว่าเขาโพสต์ไปด้วย <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรยังไม่ได้ไลฟ์ขายของยังไม่ทำอะไรเลย
คือตามของไฟเนี่ย ตามไฟเนี่ยคือข่อยรับงานกับลูกค้าเนี่ยข่อยจะโพสต์รูปแบบมัน
ให้เครดิตเขา
ให้ทีว่าขอบคุณนะที่ให้โอกาสอะไรนี่เหมือนวันนี้เราไปงานกระทรวงระดับประเทศระดับนี่
เป็นลูกค้าเรา ก็ให้เครดิตเขา
ก็ให้โพสต์บอกขอบคุณเพื่อนก็คือวันเนี้ย ไปงานบ้านในเรื่องอย่างเลยแล้วก็บ่ฮู้จักว่าเพิ่นเป็นผู้ใดอีกอย่างไงแต่ว่าฮู้แต่ว่าสินค้าแบรนด์เนี้ยหนึ่งสินค้าใช้ดีปลอดภัย มีคุณภาพ
มาตรฐานถูกต้องตามกฎหมาย
แล้วเขาใช้กันทั่วประเทศแต่ว่าคนที่มาถ่ายรูปน้องข่อยนี่ข่อยบ่รู้ว่าเพิ่นเป็นจังไดเนอะว่าไม่รู้จักคนที่มาถ่ายรูป ข่อยฮู้จักคนที่อยู่ในเฟรมนั่นข่อยฮู้ตัวเพิ่นเป็นมีหน้าที่มามอบหมายอีหยังนั่นเขาเอิ้นหยังก่อมอบหมาย ดำเนินการบอก
ใช่
รู้แค่นี้แต่ไม่รู้ว่าเขามีปัญหากับคนทั้งประเทศเขามีข่าวไหมครับไม่รู้ บ่รู้อีหลีอันนี้นะ มู่จากว่าเราเป็นอีหยังข่อยบ่เคยเบิ่งเราเทื่อฮู้แต่ว่าโอเคเจ้าของแบรนด์นี้ แล้วก็เอเจนซี่เราตรวจสอบกันมาแล้วว่าสินค้ามันปลอดภัย
ค่ะ
นั่นแหละแค่ว่าเราไปอยู่ในเฟรมของคนที่โอเค ของคนที่
เขาอาจจะเคยมีปัญหามาแล้ว
อาจจะเป็นปัญหากับใครข่อยบ่รู้
ใช่
ไม่รู้ <laughs> ข่อยบ่รู้ว่าเพื่อนมีปัญหากับเพื่อนสมมติมีเรื่องเหมือนมีปัญหาเรื่องการ อะไรนะ
ของเขาน่ะเหรอ
ที่คอมเมนต์
ปัญหาที่เขาเคยเกิดขึ้นมานั่นแหละทุกคนก็เคยเกิด
อาจจะเป็นปัญหาเรื่องของ ทำธุรกิจอย่างข่อยบ่รู้
ใช่
สิ่งที่ข่อยฮู้คือสินค้า
ปัจจุบัน
ต้องใช้ดี
แนน
ของต้องดีและข่อยต้องได้รับเงินตามที่ข่อยได้รับจ้างแล้วข่อยก็ต้องใช้เองพร้อมแล้วข่อยก็ต้องปลอดภัยนะผื่นข่อยก็ต้องห้ามขึ้นสิวก็ต้องห้ามขึ้นมันเป็นสบู่ตัวเนาะกะอย่าง
เป็นสบู่ถูตัวใช่
ทูตัวทูอีหยังสิ ก็คือรับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแต่วันนี้พอลงรูปไปแล้วเพื่อนกลับไป
feedback
feedback กันว่า
อ่า
เฮ้ยทำไมไปทำงานกับคนนี้ เราเป็นผู้ใดวันนี้
FC ก็เป็นห่วงนั่นแหละเนาะ FC ก็เลยแบบว่า
แมนข่อยเล็กตกจ้ะ
ทักมาเป็นห่วง
ข่อยเล็กตัวอุ้ยมีตัวนี้มีดราม่าแล้วตัวนี้ดราม่าเรื่องมาก
ค่ะ
อันรับงานไม่บึงว่าสั้นข่อยเบิ่งคักเลยพี่น้องแต่ข่อยบ่รู้ว่าส่วนตัวคนอยู่ในเพจข่อยนั่น พี่เพิ่นนั่น มีปัญหากับผู้ใดข่อยบ่รู้
ค่ะ
แต่อันนั้นมันเป็นเรื่องของเพิ่นแต่สิ่งข่อยทำคือข่อยมีหน้าที่ present สินมีคุณภาพ เหนือบ่พี่น้องเข้าใจไหม ข่อยบ่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอีหยังกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นน่ะข่อยบ่เกี่ยวข้อง ไม่เกี่ยวข้องกัน นะแม่ก็เลยอยากมาชี้แจง FC ฟังข่อยก็เลยหัวว่าเอ้า FC เราเข้าใจเขาผิดได้นี่เขาบ่ได้เป็นร่วมธุรกิจหยังกับเพิ่นได้นี่เขาบ่ได้เป็น partner เพิ่นได้นี่เขาแค่ใช้ดีและก็รับรีวิว ของสินค้าชิ้นนั้น นั่น อันนี้งงบ่
เพื่อกับสิ่งงงนั่นแหละเอาสิเอาง่ายๆคือ
งงบ่ไม่เราอยากไล่แต่เรื่อง
เดี๋ยวไล่เป็นไทม์ไลน์ให้ฟังคืออย่างนี้คือเรื่องทั้งหมดนะคือเอเจนซี่มันเป็นเอเจนซี่เนาะเอเจนซี่เนี่ยเขาติดต่อมาผ่านหนู ว่าเขาอยากให้ รีวิวตอนแรกเขาติดต่อมาให้รีวิวสบู่ถูตัว ทีเนี้ยปุ๊บหนูก็เลยบอกว่าถูตัวเราไม่ติดนี่เราก็รีวิวได้แต่ทีเนี้ยแล้วเข้ากับได้ศึกษาสบู่แบรนด์นี้นะคือคุยกันมากับพี่คนเนี้ยพี่คนเนี้ยเคยจ้างงานเรากับแบรนด์อื่นก็เคยจ้างมาแล้วไม่ใช่ว่าไม่รู้จักกัน
ไม่ติดไม่ติด ทำงานเยอะไปแล้วเอซี่ที่ให้งานเราเนี่ยก็ให้งานระดับประเทศแล้วเนี่ย
ใช่ คือให้มาหลายมาให้งานมาหลายแบรนด์อยู่แต่ทีเนี้ยคือทุกคนต้องเข้าใจว่าการที่เขาส่งมานี่หนูไม่สามารถไปรู้ได้ว่า
ไม่เอา
เจ้าของแบรนด์คนนี้เป็นคนแบบใดและมีประวัติอย่างมาก่อนเพราะว่าเอเจนซี่เป็นคนให้งานเราแล้วก็เคยให้งานเรามาหลายอย่างทีเนี้ยปุ๊บเขาส่งสบู่ตัวนี้มาเราก็เช็คแค่ว่าสบู่ตัวนี้ถูกต้องตามกฎหมายนะสบู่ตัวนี้ใช้ดีไม่มีสารอะไรที่อยู่เป็นส่วนประกอบของสบู่นะที่จะทำร้ายให้ร่างกายของเราแบบแพ้สินะแม่ปุ๊บเข้ากับผ่านไปเราก็สกรีนแล้วว่าสินค้ามันโอเคแต่ตัวอะไรที่แบบว่าที่เป็นประเด็นที่ทุกคนคิดว่าอาจจะเป็นแบบเจ้าของแบรนด์หรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยคือมันอาจจะไม่เป็นประเด็นอีกเรื่องนึงเนาะแต่ว่านี่คือใน part ของเราแล้วทีนี้ปุ๊บเราก็เลยรับมานะคะพี่น้องคะก็เลยรับมาแต่วันนี้ที่ไปเจอกันนะคะพี่น้องเรายังไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรยังไม่ได้รีวิวยังไม่ได้ไลฟ์สดยังไม่ได้ทำการโปรโมทแต่วันนี้คือเราไปเพราะว่าเราไปเอาสินค้าแล้วก็ไปคุยกันเรื่องสัญญา
ใช่ ใช่ สบู่ที่เรา นี่ FC เข้าใจแล้วสบู่ที่เราถือน่ะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคน ที่เขาถ่ายรูปเห็นไหมบอก
บริเกี่ยวยังกันเลยเขาจะน่าจะเข้าใจอยู่หรอกมั้ง
ใช่ สบู่เนี่ยกับที่อยู่ในเฟรมมันเป็นคนละมันเป็นอันนี้กันแม่เนื้อว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกันแม่
ใช่แล้วก็อธิบายอย่างหนึ่งก็คือหนูก็ต้องขอโทษที่แบบว่าแบบหนูอาจจะแบบ รับงานแล้วก็อาจจะไม่ได้เช็คแบบอะไรแบบ
โกกีแล้วงะ ใช่ บอเสือ
กว้างขนาดนั้น
มือเศร้านี่โกกี เราจะไปทำงานอยู่ไหนหนูส่งให้พี่แล้วเอ้ยกูไม่รู้เรื่องหรอกมิแต่ว่าน้องคนชื่อตอนนี้น้องมาสแกนงานช่วย
ใช่ คือ ใช่
น้องมาสแกนงานซอยคือกู
เพราะว่างานมันเยอะพี่โบ๊ทก็รับไม่ไหว
พี่ ผู้จัดการก็รับงานนะแต่ว่า
แต่มันไม่ไหวมันเยอะ
ผู้จัดการเขาดูแลหลายภาคส่วนคอนเสิร์ตค่ายเพลงอะไรเยอะ
ใช่มันเยอะ มันเยอะมาก
ก็เลยให้โกกีมาสแกนช่วยอีนี่ยิ่งสแกนสุดๆ
แม่หนูก็เช็คทั้งเลขจดแจ้งเช็คทั้งส่วนประกอบสารประกอบของสบู่ใช้แล้วเป็นยังไงอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ปุ๊บ
มันมีหมด รีวิวเยอะมาก
ใช่คือเราก็เช็คแล้วก็รู้สึกว่ามันสบู่ตัวสบู่นะคะอันนี้คือโฟกัสแค่สบู่กันว่าสบู่มันก็โอเคแต่ทีนี้ปุ๊บหลังจากที่พี่บิ๊กโพสต์ไปอะค่ะเข้าใจแล้วว่าอันนี้ต้องขอบคุณ FC ที่แบบว่าอาจจะมี feedback เขามาเพราะว่า คืออันนี้เราปฏิเสธไปได้เลยว่าทุกๆสินค้าที่เราเอามาเสนอนำมา present ก็คือ FC เป็นคนซื้อเป็นคนอุดหนุนและสนับสนุนเรา สิ่งที่ FC พูดมาเรารับฟังอันนี้พูดตรงๆนะคะว่ารับฟังแล้วก็พร้อมที่จะปรับปรุงและแก้ไขอันนี้หนูต้องขอ่โทษด้วยเพราะว่าคือจริงๆหนูกับบเดเป็นคนรับงานโดยตรงนะพี่น้องเข้าใจบอกแบบว่าอันนี้คือเขาโยนเอเจนซี่
ใช
contact มาให้หนู
ใช่
หนูก็เลยรับนะคะแต่ว่าตอนนี้เราก็มีการคุยกันแล้วแหละว่าแบบ
รับด้วยการตรวจสอบอยู่นะไม่ใช่รับแบบมั่วรับตรวจสอบ
แมนตรวจสอบในตัวสินค้าอยู่แต่ในตัวของเจ้าของแบรนด์หรือว่าผู้อหย่างที่แบบว่าอันนี้เขาไม่ได้ตรวจสอบอีหลีพี่น้องเพราะว่าเราไม่รู้
ใช่ ไปงอกี้ก่อนกี้เพื่อนรักเธออย่ามางอนฉันนะฉันหยิกดักเธอนะ
ส่วนวันนี้ถ้าหลายๆคนที่เห็นเป็น
เธอโทรมาฉันด้วย
จะมีอะไร